บ่อยมาก
เป็นคำถามที่ถามผิด ในสมัยพุทธกาลเนี่ยคำถามเนี่ยถามพระเจ้าบ่อยมากว่าเกิดมาทำไม
เหรอ อืม
พระเจ้าบอกว่าเธอตั้งคำถามไม่ถูกต้องว่าเกิดมาทำไมคำถามที่ถูกต้องอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดของเธอต่างหากนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าเกิดมาทำไมเนี่ยสารพัดคนเลย
เออ
สร้างบริษัททำไมกินข้าวทำไมแล้วแต่ละคนมันมีเหตุปัจจัยในการทำสิ่งเหล่านั้นไม่เหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันแน่นอนคืออะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดของเธอ
อืม
ทุกคนจะมีเหตุปัจจัยในการเกิดเหมือนกันหมดพระเจ้าบอกว่าเหตุของการเกิดคือตัณหาความอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นตัวเริ่มต้นแต่ตัวจุดสูงสุดที่สุดคืออวิชชาความไม่รู้ทั้งหลายในหลักของอริยสัจสี่นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดการแก่การเจ็บการตายของคนในโลกของสัตว์ในโลกทั้งหลาย
อืม
พระเจ้าจะบอกว่าอวิชชาเนี่ยแหละเป็นตัวเชื้อเป็นตัวเริ่มต้น อวิชชาคือความไม่รู้ในอะไรไม่รู้ในหลักของอริยสัจสี่ไม่รู้ว่ามันมีความทุกข์อยู่นะถ้าเข้ามายึดในสิ่งนี้ไม่รู้ว่ามันมีต้นเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์นะถ้ามายึดในสิ่งนี้ไม่รู้การดับไปด้วยเลยความทุกข์นะถ้ามายึดในสิ่งนี้แล้วไม่มีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนี้ถ้าเธอเข้ามายึด เราจึงเข้ามาหลงยึดติดในปัญจุปาทานขันธ์ปัญจุปาทานขันธ์คือกองทุกข์ทั้งหลายของเราเรียกว่าขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าตัวเนี้ยเป็นกองทุกข์ของเรา